สวัสดีครับแฟนเชลซีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HeartOfBlue นะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้จะมา พูดคุยก่อนเกมนะครับเกมที่เชลซีนะครับก็พรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับก็ มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ฟุตบอลกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งทำให้เราไม่เหงานะครับช่วงตลอดเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่ก็หลายๆคนก็น่าจะเป็นคล้ายๆลักษณะเหมือนผมนะ ที่ คล้ายแบบเหงาไปบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่าฟุตบอลมันไม่มีเตะอะไร แล้วก็ทางโรคระบาดมันก็ลุกลามไปทั่วโลกนะครับมันก็เลยทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันหยุดชะงักไปหมดเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมากันแล้วนะครับสำหรับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่เชลซีจะบุกไปเยือนที่วิลล่าปาร์คนะครับเจอแอสตันวิลล่าวันอาทิตย์นะครับเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะก็อย่าลืมเวลานะครับตรงนี้ รู้สึกว่าจะเป็น ทู พรีเมียร์ฟุตบอลช่องน่าจะ ทู พรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง นะแต่ทอดสดคู่เรานะครับ เดี๋ยวเรา ก็ไปติดตามกันเลยนะครับกับผม มิสเตอร์เชลซีเช่นเคยนะครับก็ลืม แนะนำไปเลยนะครับ สำหรับฟุตบอลก็กลับมาเตะนะครับผมย้ำเสมอนะในช่วงคลิปก่อนๆหน้านั้นนะครับที่บอกว่า คือทุกอย่างจะเคลียร์หรืออะไรต่างๆที่บทสรุปในการลุ้นแชมป์บทสรุป top four บทสรุปเรื่อง ตกชั้นอะไรต่างๆเหล่านี้ ต้อง ต้องให้ฟุตบอลกลับมาเตะให้มันเคลียร์ครับ ต้องกลับมาเตะอีกรอบหนึ่งไม่ใช่ว่าโมฆะหรือตัดจบไปถ้าทำอย่างใดอย่างหนึ่งผมเชื่อเลยว่ามันจะมีข้อครหาตามมาเยอะแยะแน่นอนนะครับ เพราะมันไม่เป็นการแฟร์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เหมือน ผมเห็นบทสัมภาษณ์ของเจคคอปนะเขาก็เขาบอกว่าเขาเคยคิดเหมือนกันนะกังวลด้วยนะว่ากลัวว่าพรีเมียร์ลีกจะตัดจบนะครับคือแบบ อ่าไม่ใช่นะคือโมฆะไปอ่ะคือยกเลิกทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า เวลาผ่านไปอะไรต่างๆ สถานการณ์มันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ฟุตบอลมันกลับมาเตะนะครับคือโดย มีบุนเดสลีกาของเยอรมันนะเป็นต้นแบบให้กับ เกมต่างๆใน เกมต่างๆเป็นหลักนะที่ เป็นตัวอย่างให้กับลีกอื่นๆนะครับแต่ว่ามันก็ บางลีกก็เขาก็ อาจจะตัดจบไปบ้างหรือบางลีกก็ให้แชมป์อะไรต่างๆเราก็ไม่สนใจแต่ว่าเรามาเน้นที่พรีเมียร์ลีกนะครับ เพราะทางยูฟ่าเขาก็บอกเองแล้วว่ายังไงเนี่ย ทุกๆลีกเนี่ยมันต้องมีทีมที่ได้รับโควต้าบอลยุโรปอะไรต่างๆต้องชัดเจนอะไรแบบนี้ใครเป็นแชมป์อะไรต่างๆเนี่ยคือ มันต้องทุกอย่างต้องเคลียร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในเกม วิเคราะห์ก่อนเกมนะเชลซีกับแอสตันวิลล่านะครับ สภาพทีมเนี่ย ก่อนที่เราจะไปดู สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงตรงเนี้ยผมอยากจะย้อนความนะครับย้อนไปที่เกมที่เชลซีเจอกับเอเวอร์ตันนะที่วันนั้นเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไป สี่ศูนย์ เลยนะครับ คือวันนั้นเนี่ย สังเกตอย่างหนึ่งนะครับที่ เชลซีจัดแผนนะที่แฟรงค์แลมพาร์ดเลือกใช้นะครับเพราะว่า เห็นเจ้าหนูบิลลี่กิลมอร์นะคือเห็นเล่นดีต่อเนื่องในเกมกับลิเวอร์พูลนะแล้วก็เลยเกมถัดมานะครับในพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะเบรกโควิดไปเนี่ย ก็ส่งบิลลี่กิลมอร์ลงสนามต่อเนื่องเลยนะครับ คือวันนั้นเราไปคือไปตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะผมไม่ได้บอกว่า เกมนี้จะจัดทัพตามฮูสกอร์ฮูสกอร์หรือเปล่าเนี่ยไงเนี่ยผมไม่ได้ติดใจอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า แฟนเชลซีต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคือเกมวันอาทิตย์เนี่ย ทุกๆอย่างมันอาจจะยังไม่ลงล็อกหรือจังหวะต่างๆเวลาผู้เล่นเล่นนะครับคืออาจจะยังไม่เข้าขากันหรือยังไม่จูนเข้าหากันเร็วอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งอาจจะมีติดติดขัดขัดกันบ้างจังหวะนู้นจังหวะนี้อะไรแบบนี้นะครับก็อย่าไป คาดหวังแต่ว่าเราคาดหวังไว้ก็ชนะคือเฉือนหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งอะไรเอาให้มันเก็บสามแต้มไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ คืนนี้นะครับอย่างที่ผมอัดเนี่ยก่อนจะคู่เอกนะครับ ที่เตะวันศุกร์นี้นะครับระหว่างสเปอร์กับแมนยูจะเตะนะก็ผมก็ได้บันทึกเทปนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปดูคู่นั้นอยู่แล้วเพราะว่ายังไง ลุ้นให้ศอกสองหน้านะครับก็คือสเปอร์กับแมนยูเสมอไปหรือสเปอร์ชนะไปนั้นก็ดีกว่านะก็ไม่ได้สาบแช่งไม่ได้แช่งอะไรแมนยูหรอกนะแต่ว่าคือเราเป็นคู่แข่ง รุ่น top four อย่างเป็นทางการก็คงจะไม่ว่าอะไรกันอยู่แล้วนะนะครับ ครับก็คือเราไปดูในเกมวันนั้นนะที่เอเวอร์ตันเจอเชลซีเนี่ย เชลซีเราจัด สี่สามสาม นะครับแต่ว่าคือไอเกมกับวิลล่าเนี่ยมันคงอีกเรื่องนึงครับแล้วก็เรามีประเด็นด้วยนะอย่างละเอียดอ่อนด้วยนะครับในเรื่องของวิลเลียมและเปโดรนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันที่หลังนะครับ คือเกมวันนั้นน่ะเชลซีจัดแผนนี้ครับ สี่สามสาม ก็เกป้าลงผู้รักษาประตูนะแบ็กซ้ายอลองโซแบ็กขวาเป็นอัสปิลิเกต้านะครับเซนเตอร์คือซูม่ากับรูดิเกอร์นะครับกองกลางมีเมสันเมาส์บิลลี่กิลมอร์แล้วก็ลอสบาร์คลีย์นะครับส่วน สามประสานแนวรุกนะครับมีเปโดวิลเลียนนะครับเห็นวันเห็นไหมครับวันนั้นน่ะเขาลงคู่กันเลยนะครับแล้วก็ ชิลูเป็นหน้าเป้านะครับเกมวันนั้นเนี่ยก็ เชลซีใช้เกมเร็วบุกเข้าใส่การใช้บอลส่งคือส่งบอลไม่มากจังหวะนะครับคือมีช่องแล้วก็คือแทงทะลุโดยเฉพาะบาร์คลีย์วันนั้นน่ะคือเขาแอสซิสต์ไปสองประตูเลยนะครับ เกมวันนั้นลูกแรกนำไปก่อนเมสันเมาส์นะครับจากคือเปโดขึ้นล่าขึ้นมาแล้วก็ส่งให้เมสันเมาส์แล้วก็อาจจะผมอาจจะจำได้เป็นลางๆนะเพราะ ไม่ได้ตามดูมาเป็นเดือนแล้วนะครับก็คือตามข่าวส่วนใหญ่ที่ หายหายไปเนี่ยก็ไปตามข่าวตลาดนักเตะบ้างอะไรบ้างนะครับก็ยินดีกับเชลซีที่ได้ทั้งซีเอสแล้วก็ตีโมแวร์เนอร์นะ รายต่อไปเนี่ยสำคัญมากครับไม่ว่าจะเป็นเบนชีเวลหรือไคฮาแวร์ตหรือใครต่างๆจากนี้นะครับเพราะว่า หนึ่งเรื่องที่เชลซีได้เปรียบกับทีมอื่นก็คือเรื่องสภาวะการเงินนะครับที่ ได้เปรียบมากกับทีมอื่นนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ซื้อใครเลยทั้งสองตลาดนะครับโดนแบนหนึ่งตลาดแล้วก็มกราคมถึงแม้จะอุทธรณ์ผ่านแต่ว่าเราไม่ซื้อใครเลยนะครับ ก็มันก็เลยมาเปิดเผยตอนหลังเพราะว่าคือเดสเมอร์เทนน่ะคือเชลซีสนใจจริงๆนะครับช่วงท้ายตลาดแต่ว่าเมอร์เทนเขาไม่ย้ายมานะครับเขาอยู่ต่อกับนาโปลีก็ จบไปนะครับสำหรับเดือนมกราคมเรามาต่อในเกมนะครับ คือวันนั้นเนี่ยเชลซีก็มาได้ลูกสองจากเปโดนะครับก็ยิงเข้าไปลูกสามวิลเลียนลูกสี่โอลิเวียชิลูนะครับเนี่ยครับ คือให้สังเกตสามปัจจัยนี้นะครับก็คือวิลเลียนกับเปโดนะครับแล้วก็ส่วนชิลูเนี่ยคือ อันนั้นอ่ะเคลียร์ไปแล้วนะก็คือเขาต่อสัญญาไปแล้วนะครับกับทีมเรานะครับเขาขยายสัญญาไปอีกปีนึงแต่ว่า มันไม่การันตีเขานะครับว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าในซีซั่นหน้าเพราะว่ามันก็มองได้สองแง่ก็คือเชลซีต่อไปก็เพื่อ ให้อยู่กับทีมต่อช่วยทีมต่อ ใช้ต่อสักปีหนึ่งหรืออันที่สองก็คือต่อเพื่อขายต่อนะครับเพื่อ ให้มันได้เงินมานะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไปทั้งอย่างนั้นเลยแบบหมดสัญญาเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะคือไปฟรีนะครับแล้วตอนนี้เขามีข่าวกับอินเตอร์อยู่เหมือนกันนะครับชิลูนะครับ ตามที่เช็คนะ ก็ วันนั้นเนี่ยคือเชลซีอ่ะกองกลางไม่ได้ แบบ full team อะไรมากนะครับแต่ว่าพอเรามาดูใน แผนนะครับที่ทางฮูสกอร์จัดมาที่จะเจอกับวิลล่าเนี่ย คือนักเตะทุกคนมันกลับมาหมดนะครับก็เดี๋ยว ผมมีแลมพาร์ดให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับเพราะว่า วันนี้แลมพาร์ดก็ให้สัมภาษณ์กับ ผู้สื่อข่าวนะผ่านแอปของ Zoom นะครับ คือไม่ได้มาแถลงข่าวตามปกตินะแต่ว่า แถลงข่าวผ่านหน้าจอเอ่อ แล็ปท็อปนะพวกคอมพิวเตอร์นะครับผ่านเอ่อเอ่อ MacBook อะไรเนี่ยครับเพราะว่ามีข่าวมีภาพเบื้องหลังมานะว่าแลมพาร์ดก็นั่งให้สัมภาษณ์นะครับผ่านจอคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับผ่านแอป Zoom นะของ Google นะครับ คือแลมพาร์ดเขาบอกว่า ในเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยคือมีโทโมรินะครับคือลงไม่ลงสนามไม่ได้แน่ๆหนึ่งคนแล้วก็ คารามาสันโอดอยนะครับเพราะว่าโอดอยอ่ะเกมอุ่นเครื่องกับ รู้สึกจะควีนสปาร์คมั้งคือเขาไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็ บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าเกมนี้มันไม่น่าจะพร้อมนะครับเพราะว่าสภาพร่างกายนะครับถึงแม้จะกลับมาซ้อมได้ก็จริงแต่ว่า ทางโทโมริเนี่ยคือเจ็บกล้ามเนื้อพักสิบวันแล้วเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ลอฟตัสชีกเนี่ยต้องรอลุ้นว่าจะส่งลงตัวจริงเลยไหมเพราะว่าแลมพาร์ดอาจจะยังไม่เสี่ยงเขามากนะครับก็รอดูไปแต่ว่าใจลึกๆผมผมมองว่าอาจจะ มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับก็อีกอย่างหนึ่งกติกานะครับที่เพิ่มมาก็คือตัวสำรองเนี่ยใส่ได้เก้าคนเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนได้ห้าคนนะครับแต่เปลี่ยนได้สองครั้งนะครับ คือเปลี่ยนก็ครั้งหนึ่งจะสองคนหรือจะสามคนเพราะว่าเขากันไม่ให้การเกิดการถ่วงเวลาในระหว่างเกมนะครับเวลา ช่วงแบบทีมได้เปรียบอยู่ก็อยากจะเปลี่ยนตัวช้าๆเปลี่ยนห้าหกครั้งห้าครั้งอะไรแบบนี้มัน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 ทำไม่ได้นะครับก็ เป็นข้อดีไปนะครับ สำหรับทีมที่คิดจะถ่วงเวลานะแต่ตรงนี้มันทำไม่ได้นะเปลี่ยนได้สองครั้งนะครับ ส่วนกองเต้เนี่ย อาจจะพร้อมเลยนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าฮูสกอร์ใส่มาเลยนะครับก็เป็นเมสันเมาส์กองเต้โควาซิช แต่สังเกตในเกมรุกนะครับ คือผมเชื่อน่าจะเป็นชุดนี้นะครับอลองโซแบ็กซ้ายไปแบ็กขวาเป็นอัสปิเวต้าคือแผงหลังผมว่าไม่เปลี่ยนนะครับแต่กองกลางเนี่ยอยู่ที่ว่า ตัววิลเลียนนะครับเขาจะ เต็มที่กับทีมหรือเปล่านะเพราะว่า จนถึงบัดนี้นะครับคือณวันนี้นะครับเพราะว่ามันเหลืออีกประมาณ สามสี่ วันนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยที่เชลซีสามารถต่อสัญญากับนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญานะครับในเดือนมิถุนายนระยะสั้นไปได้นะครับคือแบบต่อสัญญาให้จบฤดูกาลส่วนในรายเปโดเนี่ยคือผมว่าแน่นอนไม่น่าจะมีไม่น่าจะได้เล่นแล้วนะครับผมมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาตกลงย้ายไปโรม่าแล้วนะครับ กองหน้าชิโร่เนี่ยผมอาจจะมองเป็นแทมมี่นะก็ก็แล้วแต่นะครับผม คิดว่านะเพราะว่า คืออย่างชิลูโอเคครับเกมที่แล้วเนี่ยเกมกับเอเวอร์ตันมัน เขาโชว์ฟอร์มได้ดีนะแต่ว่า เอ่อหลังจากเนี้ยคือแบมพาร์ดคงจะให้แทมมี่ลงพิสูจน์หรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นตัวจริงอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ายังไงซ่าเนี่ยเกมกับวิลล่าเนี่ย แฟนๆเชลซีต้องเข้าใจนะว่าวิลล่าเนี่ยต้องการแต้มอย่างยิ่งเลยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคงไม่มานั่งตั้งรับรอเสมออะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับคือเขาจะ ใช้ในการในการบุกอยู่แล้วนะครับอย่างเกมที่วิลล่าเล่นกับเชฟฟิลด์เนี่ยคือเขาโชคดีไปครับที่ลูกนั้นไม่ได้ประตูนะ ที่เชฟยูเนี่ยคือลูกนั้นตามจริงมันเข้าไปนะแต่ว่ามันผู้ตัดสินไม่ได้คือมองนาฬิกาของ goal line แล้วมันไม่ไม่มีสัญญาณเตือนนะครับก็เลยไม่ได้ประตูไปนะครับก็โชคร้ายไปนะวิลล่าถ้าถ้าเกมนั้นผมมองว่าถ้าวิลล่าได้สามแต้มเกมเนี้ยพอเวลาเจอกับเชลซีเชลซีอาจจะผ่อนคลายนิดนึงที่ว่า อ่าวิลล่าอาจจะแบบ ไม่ได้ตั้งเกมรับลึกอะไรแล้วรอสวนอะไรแบบนี้แต่ว่า แบบ เล่นแบบคล้ายๆผ่อนคลายแบบไม่ต้องแบบว่า ตะบี้ตะบันบุกใส่เชลซีแต่ ในข้อเสียก็มีข้อดีบ้างนะครับคือวิลล่าเขาบุกใส่เนี่ยเชลซีทำให้เชลซีมีโอกาสในการสวนกลับแต่ สิ่งหนึ่งที่เชลซีทำเกมสวนกลับได้ดีก็คือวิลเลียนนะครับ ถ้าวิลเลียนไม่มีเนี่ยผมมองว่าจุดเนี้ยหายแน่นะครับในเกมสวนกลับเพราะว่าด้วย speed แล้วความสามารถเฉพาะตัวของวิลเลียนมีประโยชน์ในเกมการสวนกลับนะครับ กองเต้โควาเซน่าจะได้ลงส่วนเมสันเมาส์ไม่รู้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ลงเนี่ยผมเชื่อเลยว่าแลมพาร์ดอาจจะใส่ลอสบาร์กลีย์เข้าไปผมมองอย่างนั้นเลยนะเพราะเหมือนเกมที่แล้วที่เจอเอเวอร์ตันนะครับ ผมเชื่อเลยถ้าเมสันเมาส์กลับไปเล่นปีกนะครับ แล้ววิลเลียนไม่ได้ลงอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นลอสบาร์กลีย์นะครับกองเต้โควาซิชยืนแบบนี้นะเพราะว่าจอร์จินโญ่ถูกติดโทษแบนนะ ก็อย่างที่บอกครับลีสเจมเนี่ยคืออันนี้แลมพาร์ดไม่ได้พูดถึงนะครับเพราะว่าเจ็บหรือเปล่าแต่ว่าชัวร์ๆแล้วอ่ะโอดอยโทโมริจอร์จินโญ่แล้วก็มาโกฟานกิงเคลก็คือ สี่คนนี้ไม่ได้ลงแน่ๆนะครับมาโกฟานกิงเคลเนี่ยคือเขามีอาการบาดเจ็บแล้วเห็นมีข่าวว่าเขาได้คือเชลซียื่นสัญญาให้ต่อต่อสัญญาเขานะครับ ก็หายไปนานเลยนะเป็นนักเตะเชลซีที่ถูกลืมไปเลยนะครับก็น่าจะเป็นสมฉายาสมสมญานามเขาไปแล้วนะครับ แลมพาร์ดได้พูดถึงเกมนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ พยายามบอกนะว่าจะใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีแล้วก็ตัวสำรองที่ทางพรีเมียร์ลีกให้มีเก้าคนเนี่ยเป็นข้อดีอย่างอย่างที่แลมพาร์ดคิดแล้วเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะใส่นักเตะดาวรุ่ง เข้าสู่ทีมนะครับในทีมสำรอง ในการซ้อมเนี่ยก็เห็นอย่างอาร์มันโดโบจาอะไรทีโนอันโยลินอะไรพวกนี้คือลงซ้อมอะไรกับทีมด้วยก็มีโอกาสนะครับที่จะสอดแทรกได้บ้างในการเล่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีเกมหนักนะครับเจอกับแมนซิตี้กลางสัปดาห์หน้านะต้องอย่าลืมตรงนั้นนะครับเราเจอผ่านวิลล่าแต่เกมหน้าเนี่ยต้องเจอกับแมนซิตี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ การสัมภาษณ์โดยรวมนะของ แฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็พูดถึง ป้ายแดงนักเตะป้ายแดงอย่างของเรานะครับอย่างติโมแวร์เนอร์ด้วยนะครับเพราะว่าคือเขาชื่นชอบอยู่แล้วนะครับมันชัดเจนนะครับที่ เราต้องการดึงตัวเขาเนี่ยเพื่อมาพัฒนาทีมแล้วก็เป็นส่วนผสมเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับในโปรเจกต์ที่จะพัฒนาทีมต่อไปไปในอนาคตนะครับยินดีมากนะครับที่เขาตอบตกลงเราเพราะว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษาเนี่ยไม่ได้มีข่าวมาเลยนะครับว่าเชลซีเต็งที่จะคว้าตัวตีโมแวร์เนอร์เพราะว่ามีข่าวแต่ลิเวอร์พูลอย่างเดียวลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลตลอดนะครับ ถึงแม้พอช่วงโควิดเข้ามาแต่ หลายๆสำนักก็มองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ตีโมแวร์เนอร์ไปนะครับแต่ว่าสุด จนแล้วจนรอด นักข่าวอย่างคริสเตียนฟอล์กนะครับของสายเยอรมันของบิลนะครับคือเนี่ยเป็นคนแรกที่บอกเลยครับว่าตีโมแวร์เนอร์เลือกเชลซีนะครับหลังจากนั้นแมตต์ลอ เดลี่เทเลกราฟอะไรต่างๆฟาบิโซโรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังเบอร์หนึ่งตอนนี้เลยนะที่รายงานข่าวซื้อขายนักเตะในยุโรปนะครับ ก็ confirm เหมือนกันนะว่าติโมแวร์เนอร์ย้ายมาเชลซีก็ อ่า official ไปไม่กี่วันนี้นะครับอย่างที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าผมมองว่าเป็นกองหน้าในแบบที่ผมต้องการเลยนะตั้งแต่ผมบอกช่วงต้นต้นคลิปต้นต้นทำคลิปนะครับในเชิงของเชลซีเนี่ยที่ว่าเชลซีต้องมีกองหน้าลักษณะเหมือนกูเนเกโรหรือหลุยส์โซเลสอะไรประมาณนี้คือเป็นกองหน้าที่เป็นสาย speed นะครับไม่ได้แบบว่าเป็นสายพักบอลตัวใหญ่อะไรแบบเนี้ยคือเราต้องมีตัวอย่างนี้บ้างนะเพื่อหลากหลายในการ ใช้งานนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกทางเลือกเวลาเจอเกมที่แบบ เจาะไม่เข้าอะไรเงี้ยมันสามารถทำให้มันสามารถให้เอากองหน้าแบบนี้ลักษณะแบบนี้ไปเล่นหน้าคู่กับแทมมี่ได้หรือชิลูได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับเกมวันเนี้ย ที่จะเจอวิลล่าเนี่ยผมมองว่า เกม คือวิลล่าจะได้เปรียบเพราะเพราะว่าเขาเล่นมาก่อนนะครับเล่นมานัดหนึ่งแล้วเขาจะเริ่มแบบอาจจะจูนอะไรกันติดนะครับแต่ว่าเชลซีเนี่ยลงเล่นเป็นนัดแรกนะครับในรอบสามเดือนเนี่ยที่ผ่านมาเพราะว่าเกม กับเอเวอร์ตันเนี่ยคือวันที่แปดนะมีนาคมนู่นเลยนะครับโอ้โหสามเดือนเต็มๆเลยนะครับที่เชลซีไม่ได้ลงสนามแบบแข่งขันแบบเป็นจริงเป็นจังถึงแม้จะ อุ่นเครื่องในเกมทั้งเจอกับ ทาง รู้สึกว่าจะเป็น ทีมอะไรนะที่ผมที่อุ่นเครื่องตอนแรกผมจำไม่ได้นะขออภัยแล้วกับ Queen's Park นะครับ ก็เอ่อมันไม่ได้เป็นเกมอย่างเป็นทางการที่แบบว่าเล่นแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นมันก็แค่แบบ ทดสอบทีมหรือกลับมาลองลงลงสนามกันบ้างแต่ว่าอันนี้เกมอย่างเป็นทางการแล้วคือเกมจริงแล้วนะครับ คือผมเชื่อว่าเกมเนี่ยอาจจะแฟนเชลซีอาจจะอึดอัดบ้างครับผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า เกมเนี่ยอาจจะเชลซีอาจจะต่อบอลกันแบบบางทีจังหวะนู้นขาดเกินเกินบ้างหลุดหลุดไปทำไม่ได้หรือยิงพลาดยิงแป๊กอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เราต้องให้เวลาเขานิดนึงนะครับถ้าเชลซีจูนได้ติดเนี่ยมันก็โอเคนะครับ แต่ถ้า ช่วงต้นเกมเนี่ยเชลซีครองบอลได้อะไรได้เนี่ยถ้าแบบครองเกมได้อย่างที่ผมไปดูนะที่เจอกับเชฟฟิลด์อ่ะ คือเขาเล่นดีนะครับแต่ว่าอาจจะบางทีอาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายอะไรต่างๆนะเพราะเชลซีผมเชื่อเกมนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นบางทีจังหวะสุดท้ายเป็นบางจังหวะที่แบบว่า ควรจะทำได้ดีกว่านี้แต่ก็ทำ ไม่ดีนะครับ ก็เลยมองว่าถ้าจะเก็บสามแต้มก็คือ ต้องยิงเร็วหรือ ครองเกมให้ได้เยอะกว่าวิลล่านะครองบอลเยอะๆครับ ถ้าครองบอลน้อยเนี่ยมันโอกาสโดนวิลล่ายิงมันก็มีสูงนะครับถ้าเชลซีนำเร็วเกมจะสบายแต่ถ้ายืดเยื้อ แล้วโดนวิลล่านำเนี่ยหนักครับเชลซีอาจจะไม่ชนะนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้คืนนี้ก็ลุ้นให้สเปอร์กับแมนยูเสมอหรือสเปอร์ชนะไปนะเพราะว่า มันจะได้ เป็นการไม่กดดันถ้าแมนยูชนะเนี่ย แมนยูแซงนะครับไปอยู่ที่สี่เพราะว่าประตูได้เสียดีกว่าถึงแม้คะแนนจะเท่ากันนะครับสำหรับวันนี้ วิเคราะห์ คู่ระหว่างวิลล่ากับเชลซีในวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝากกด subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมิสเตอร์เชลซีด้วยนะครับเดี๋ยว ยังไงเราก็เริ่มเชียร์กันนะครับให้กำลังใจเชลซีกันต่อไปแปดนัดหลังจากนี้นะครับคือ เราต้องได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเออเก้านัดนะครับเก้านัดถ้ารวมนัดที่เจอวิลล่าด้วยก็เก้านัดนะครับคือ เราต้องได้โควต้า ยู ซี แอล นะครับแล้วก็มันจะถึงมันถึงจะทำให้มีโอกาสต่อรองที่จะดึงนักเตะต่างๆที่มีชื่อเสียงอย่างค่ายฮาร์วาร์ดก็ฝันหวานกันอยู่นะครับตอนนี้เชลซีฟินกันอยู่ที่แบบว่า มีไปกดไลค์คอมเมนต์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเชลซีเซนแวนเนอร์แล้วก็ ให้ประกาศ ฮาร์วาร์ดสักทีอะไรประมาณนี้ก็ไปกดไลค์ก็ฟินกันอยู่นะตอนนี้แต่ว่า คือตอนเนี้ยถ้าเชลซี ทำเป้าหมายทุกอย่างเสร็จจนจบฤดูกาลจบ top four แล้ว โชคดีได้แชมป์ เอฟ เอ คัพบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับสักถ้วยหนึ่งมันจะเป็นการประสบความสำเร็จแล้วตลาดซัมเมอร์ทุกอย่างมันจะเข้าทางเชลซีทั้งหมดนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ